สุภฤกษ์ดิถีขึ้นปีใหม่ พรอันใดเป็นมงคลดลสุขี มอบแด่กันด้วยใจรักและภักดี ได้ปราณีเมตตาเผื่อแผ่กัน ปีใหม่นี้ขอให้ดีกว่าปีเก่า เรื่องทุกข์เศร้าโศกใดให้เปลี่ยนผัน ทำแต่ดีย่อมนำสุขทุกคืนวัน ขอท่านนั้นนิรทุกข์สุขเปรมปรี ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย ทวยเทพไท้สถิตในไตรโลกนี้ ดลบันดาลพรทั้งปวงประเสริฐมี ทุกสิ่งที่ได้คิดสำริดตาม ให้เกษมเปรมปรีดานำพาสุข ทั้งความทุกข์โรคภัยอย่าได้ถาม ประสบมิ่งมงคลทุกเขตคาม มีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒน์เทอญ ปีใหม่นี้ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ มีความสุขสมหวัง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวย เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ คอยค้ำจุนพระพุทธศาสนาตลอดไป ทุกท่านเทอญ เจริญพร